ยนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับโกของผมนะครับ จะเป็นเรื่องแนวคิดทฤษฎีการบริหารการจัดการ ผมนะครับนายสรวิทย์ วายุเวศรหัสนักศึกษา015ครับ
ผมนายนราเทพ หลานศรีราช นักศึกษา 022 ครับ
ดิฉันนางสาวเหมวรรณ กาญจนะ รหัสนักศึกษา 001 ค่ะ
ดิฉันนางสาววธัญญา ผ่อนรหัสนักศึกษา 003 ค่ะ
ครับ การบริหารเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับ การบริหารเป็นสาขาวิชาที่มีการจัดการระเบียบอย่างเป็นระบบ คือมีหลักเกณฑ์และทฤษฎีที่พึงเชื่อถือได้ อันเกิดจากการค้นคว้าเชิงวิทยาศาสตร์ เพื่อประยุกต์ประโยชน์ในการบริหารโดยลักษณะนี้ การบริหารจึงเป็นศาสตร์สังคมซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกับวิชาจิตวิทยา สังคมวิทยา และรัฐศาสตร์ แต่ถ้าพิจารณาการบริหารในลักษณะของการปฏิบัติที่ต้องอาศัยความรู้ความสามารถประสบการณ์ และทักษะของผู้บริหารแต่ละคนที่ทำงานให้บรรลุเป้าหมาย ซึ่งเป็นการประยุกต์เอาความรู้และหลักการและทฤษฎีไปรับใช้ในการปฏิบัติงานเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์และสิ่งแวดล้อม การบริหารก็จะมีลักษณะเป็นศิลป์หรือว่าอาร์ตนะครับ สาระสำคัญแนวคิดทฤษฎีทางการบริหารจัดการแต่ละยุค 1 เริ่มแรก แม็กเวเบอร์นะครับ ใครก็ตามที่เห็นว่าเจ้าตำรับระบบดูแลระบบ โดยผู้ดูแลระบบทำการศึกษาระบบโครงสร้างขนาดใหญ่มากมายในยุคนั้น แล้วนำเสนอการจัดการองค์กรใหญ่ในคริสตศักราช 1911 นะครับ โครงสร้างองค์กรตลอดจนการบริหารงานที่ชัดเจนในประวัติ 7 ประการนั้น 1. ขั้นตอนสุดท้าย ลำดับชั้น หลักแห่งความใส่ใจแห่งความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบ หลักแห่งความมีเหตุผลหรือว่าเหตุผล มุ่งสู่ผลสำเร็จ การปฐมนิเทศผลสัมฤทธิ์ การดำเนินการที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยเพิ่มความสามารถเฉพาะด้าน หลักระเบียบวินัย เวชศาสตร์ 2. การจัดการองค์กรสมัยใหม่ ฮิวโก้ เมนสเตอร์เบิร์กนะครับ นักวิทยาชาวอเมริกันที่เป็นแหล่งบุกเบิกด้านวิจารณ์ เขาเป็นผู้นำเรื่องอุตสาหกรรมที่ศึกษาเกี่ยวกับการวิจัยเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลเพื่อนำมาปรับปรุงประสิทธิภาพมากที่สุดในแหล่งค้นคว้านำเอาแนวคิดจิตวิทยาและประสิทธิภาพทางอุตสาหกรรมที่โดดเด่นมาในระบบโรงงาน โดยสามารถพูดถึงทฤษฎีของเขา ไม่เชื่อทฤษฎีตามแนวคิดการจัดการวิทยาศาสตร์ของเฟรเดริก วินสโลว์ เทเลอร์นะครับ โดยเน้นไปที่คนให้ประโยชน์กับช่องทางอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจเพื่อลดเวลาทำงานให้น้อยลง แต่สามารถมีงานที่สามารถควบคุมความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ 3. การจัดการยุคปัจจุบัน ในยุคที่สภาพสังคมและเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงไวธุรกิจต่างๆ มีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว การบริหารจัดการมีความสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เน้นการปฏิบัติที่ถูกต้องและผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพ การบริหารจัดการองค์กรจึงมีการผสมผสานหลากหลาย รายละเอียดเข้ามาโดยเฉพาะการนำเอาหลักคณิตศาสตร์เข้ามาใช้ในระบบการคำนวณต่างๆ เพื่อให้การบริหารงานมีประสิทธิภาพสูงสุด ไปจนถึงการบริหารงาน
หน้าบานเลย
บุคคลที่มีความรับผิด ชอบมากขึ้น รวมถึงการสร้างกลยุทธ์ต่างๆ ในการบริหารจัดการออกมาหลากหลายรูปแบบ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานสูงที่สุด สำหรับในยุคบริหารสมัยใหม่นี้ มีนักทฤษฎียุคใหม่เกิดขึ้นมากมายและสม่ำเสมอ มีการค้นคิดวิธีการบริหารจัดการหลากหลายรูปแบบออกมาไม่ต่างจากการทดลองวิทยาศาสตร์ 4. การจัดการยุคปัจจุบัน นักทฤษฎีและแนวคิดที่โดดเด่น อองรี พายโย ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักทฤษฎียุคเดียวกันกับเฟรเดริก วินสโลว์ เทเลอร์ บิดาแห่งแนวความคิดการจัดการแบบวิทยาศาสตร์ แต่ทฤษฎีการจัดการของเขานั้นแตกต่างจนได้รับการยกย่องว่าเป็น Father of Modern Management มีโฮส ผู้ก่อกำเนิดศาสตร์แห่ง
เดี๋ยว
การบริหารยุคใหม่เลยทีเดียว
เดี๋ยว
สาระสำคัญแนวคิดทฤษฎีภาวะผู้นำ ความหมายของสภาวะผู้นำ กระบวนการที่ผู้นำใช้อิทธิพลและอำนาจที่มีของตนกระตุ้นชี้นำให้บุคคลอื่นเกิดความเต็มใจแล้วกระตือรือร้นปฏิบัติงานให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ขององค์การหรือของกลุ่ม จากการศึกษาแนวคิดทฤษฎีและการวิจัยเกี่ยวกับภาวะผู้นำหรือความเป็นผู้นำแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สามารถแบ่งทฤษฎีภาวะผู้นำได้ 4 กลุ่ม ได้แก่ 1. ทฤษฎีเชิงคุณลักษณะของผู้นำ
โอ้โหจริงเลย
2. ทฤษฎีเชิงพฤติกรรมของผู้นำ 3. ทฤษฎีเชิงสถานการณ์ 4. ทฤษฎีสภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลง ทฤษฎีเชิงคุณลักษณะของผู้นำ ทฤษฎีเชิงคุณลักษณะของผู้นำเชื่อว่าภาวะความเป็นผู้นำขึ้นอยู่กับบุคลิกภาพและความสามารถของคน ซึ่งมีลักษณะที่โดดเด่นพิเศษเฉพาะบางอย่าง จึงไม่พบในตัวบุคคลที่ไม่ใช่ผู้นำ เช่น มีความทะเยอทะยาน มีพลัง มีความซื่อสัตย์ ยึดหลักธรรม มีความปรารถนาดีที่จะนำผู้อื่น มีความเชื่อมั่นในตนเอง มีความสามารถด้านสติปัญญา มีความรู้เกี่ยวกับงานที่ทำ มีความอดทนต่อสภาวะความเครียด และมีวุฒิภาวะทางอารมณ์
ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นสาระสำคัญแนวคิดทฤษฎีภาวะผู้นำ ทฤษฎีเชิงพฤติกรรมของผู้นำนะครับ พื้นฐานสำคัญของภาวะผู้นำสมัยใหม่ซึ่งเรียกว่าพฤติกรรมแห่งความสำคัญของผู้นำมีอย่างน้อย 3 แนวคิดประกอบด้วย 1. การศึกษาภาวะผู้นำของมหาวิทยาลัยไอโอวา และคณะได้ศึกษาวิจัยในนามของมหาวิทยาลัยไอโอวา ผลการศึกษาได้กำหนดรูปแบบกับพฤติกรรมของผู้นำออกเป็น 3 รูปแบบ ก็คือ 1. ผู้นำแบบเผด็จการ 2. ผู้นำแบบประชาธิปไตย 3. ผู้นำแบบเสรีนิยม 2. การศึกษาภาวะผู้นำของมหาวิทยาลัยไอโอวา ปัจจัยการศึกษาและวิจัยสามารถจำแนกพฤติกรรมผู้นำออกเป็น 2 แบบคือ 1. ผู้นำแบบมุ่งงาน 2. ผู้นำแบบมุ่งคน 3. การศึกษาภาวะผู้นำของมหาวิทยาลัยมิชิแกน การศึกษาวิจัยพอสรุปได้ว่าแบบพฤติกรรมของผู้นำมี 2 แบบคือ 1. การศึกษา 1. แบบที่มุ่งเน้นงาน 2. แบบมุ่งตัวคน 3 นะครับสาระสำคัญแนวคิดทฤษฎีภาวะผู้นำ ภาวะผู้นำนะครับ การเมืองมี 2 แบบก็คือภาวะผู้นำแบบแลกเปลี่ยน กับภาวะผู้นำแบบเปลี่ยนแปลง ภาวะผู้นำแบบแลกเปลี่ยนนะครับ แนวคิดเกี่ยวกับภาวะผู้นำแบบแลกเปลี่ยนมีพื้นฐานมาจากทฤษฎีการแลกเปลี่ยนทางสังคม เพราะภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับ ภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวคิดของทฤษฎี มีแนว ทฤษฎีแนวใหม่ที่ชี้ให้เห็นถึงคุณลักษณะของผู้นำไม่ตรงผู้ปฏิบัติงานและสถานการณ์ 4นะครับคำนิยามคุณภาพ การจัดการคุณภาพ การควบคุมคุณภาพ การตรวจสอบคุณภาพ การประกันคุณภาพ การประเมินคุณภาพ และการจัดการคุณภาพ องค์การ คุณภาพนะครับ หมายถึงการดำเนินงานเพื่อกิจกรรม กิจกรรมใดๆที่มีประสิทธิภาพเป็นไปตามข้อกำหนดเฉพาะที่ต้องการโดยได้ตัวสินค้าหรือบริการนั้น การจัดการคุณภาพนะครับ หมายถึงกิจกรรมหรือกระบวนการที่ต่อเนื่องในการเน้นคุณภาพและการปรับปรุงคุณภาพ ของการทำงานทุกส่วน กิจกรรมตลอดทั้ง วงจรขั้นตอนของการทำงาน เป็นระบบการบริหารที่เป็นคุณภาพ ในทุกด้านขององค์การที่จะปรับปรุงการ ทำงานให้บรรลุเป้าหมาย และมีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง ความหมายของการควบคุมคุณภาพ การควบคุมคุณภาพถูกสร้างขึ้นมาจากคำสองคำนะครับ ได้แก่คำว่าการควบคุมที่ในภาษาอังกฤษนะครับ มีความหมายว่า control และคำว่าคุณภาพที่ในภาษาอังกฤษนะครับ มีความหมายว่า quality จึงรวมคำสองคำนี้นะครับ เป็นคำว่า quality control นะครับ หรือว่า QC นะครับ การตรวจสอบคุณภาพหมายถึงการตรวจสอบผลการดำเนินการของระบบและกลไกการควบคุมคุณภาพภายในที่สถาบันอุดมศึกษาได้จัดให้มีขึ้นโดยจะเป็นการตรวจสอบเชิงระบบ มุ่งเน้นการพิจารณาว่าสถาบันใดมีระบบการควบคุมคุณภาพหรือไม่ได้ใช้ระบบที่พัฒนาเพียงใดครับ
4 คำนิยามคุณภาพ การจัดการคุณภาพ การควบคุมคุณภาพ การตรวจสอบคุณภาพ การประกันคุณภาพ การประเมินคุณภาพ และการจัดการคุณภาพทั้งองค์กร การประกันคุณภาพ หมายถึงการกระทำที่มีการวางแผนไว้ล่วงหน้าอย่างมีระบบเพื่อให้เกิดความมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์หรือบริการจะสามารถตอบสนองความต้องการทางด้านคุณภาพได้ตามตกลง การประเมินคุณภาพหมายถึงกระบวนการการประเมินผลโดยภาพรวมว่าเมื่อได้ใช้ระบบการควบคุมคุณภาพแล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงคุณภาพอย่างไร ทั้งนี้การตรวจสอบการประเมินคุณภาพจะต้องทำอย่างเป็นระบบมีหลักเกณฑ์และแนวปฏิบัติที่ชัดเจน มีการประกาศให้ทราบล่วงหน้า TQM หมายถึงการมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ของพนักงานทุกคนทุกระดับในการปรับปรุงคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ให้เกิดขึ้นทุกขั้นตอนของการทำงานเพื่อตอบสนองต่อความต้องการและความคาดหวังของลูกค้า และเป็นภาระหน้าที่ของผู้บริหารระดับสูงขององค์กรที่จะต้องเป็นผู้สร้างสรรค์คุณภาพให้เกิดขึ้นและดำเนินงานในองค์กรในระยะยาว 5 กระบวนการจัดการคุณภาพและอธิบายกระบวนการ กระบวนการการจัดการคุณภาพ ของขั้นตอนและกิจกรรมที่ออกมาเพื่อให้ผลผลิตหรือบริการคุณภาพ โดยสามารถสร้างได้จากการปฏิบัติมาตรฐานและกระบวนการที่เข้มงวด สามารถประยุกต์ใช้ในหลายอุตสาหกรรม เช่น อุตสาหกรรมผลิต บริการด้านการแพทย์หรือธุรกิจแห่งอสังหาริมทรัพย์ 1. การกำหนดมาตรฐาน กำหนดมาตรฐานสำหรับผลิตภัณฑ์หรื บริการเพื่อให้มีคุณภาพที่สูงสุด 2. การวางแผนคุณภาพ วางแผนกิจกรรมที่จะทำเพื่อความคุณภาพรวมถึงการระบุวัตถุประสงค์และข้อกำหนด 3. การควบคุมคุณภาพ ตรวจสอบคุณภาพและทดสอบผลิตภัณฑ์เพื่อให้มีความมั่นใจว่าจะมีคุณภาพตามที่กำหนด 4. การประเมินความพึงพอใจ ตรวจสอบความพึงพอใจของลูกค้าและปรับปรุงตามความต้องการ
5นะคะ การปรับปรุงกระบวนการ วิเคราะห์และปรับปรุงกระบวนการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพค่ะ 6. การพัฒนาทีม ส่งเสริมทีมงานให้มีความรู้และทักษะที่เกี่ยวกับการจัดการคุณภาพค่ะ 7. การจัดการเอกสาร จัดการข้อมูลและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการผลิตเพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องและปลอดภัยค่ะ 8. การฝึกอบรม การพัฒนาทักษะและความรู้ของพนักงานเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติตามมาตรฐาน การจัดการคุณภาพเป็นกระบวนการที่ต้องทำงานร่วมกันของทุกฝ่ายในองค์กรเพื่อให้ได้ผลผลิตหรือบริการที่มีคุณภาพและปลอดภัยค่ะ 6 นะคะ การจัดการคุณภาพมีคุณค่าหรือมีประโยชน์ต่อองค์กรอย่างไรค่ะ การประกันคุณภาพการศึกษามีความสำคัญ 3 ประการดังนี้ค่ะ 1. ทำให้ประชาชนได้รับข้อมูลคุณภาพการศึกษาที่เชื่อถือได้ เกิดความเชื่อมั่นและสามารถตัดสินใจ เลือกใช้บริการที่มีคุณภาพมาตรฐานค่ะ 2. ป้องกันการจัดการศึกษาที่ไม่มีคุณภาพ ซึ่งจะเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคและเกิดความเสมอภาคในโอกาสที่จะได้รับการบริการการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงค่ะ 3. ทำให้ผู้รับผิดชอบในการจัดการศึกษา มุ่งบริหารจัดการศึกษาสู่คุณภาพและมาตรฐานอย่างจริงจัง ซึ่งมีผลให้การศึกษามีพลังที่จะพัฒนาประชากรให้มีคุณภาพอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่องค่ะ กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ครับ
มีคนเดียว15 นาที
เคยได้ยินแม็กเกรเกอร์ไหมครับดักลาสแม็กเกรเกอร์
เดี๋ยวได้ไหมเดี๋ยวได้ไหม